Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ วันนี้มาเล่น Mortos offlane ปกติไม่ค่อยได้ off เท่าไหร่ปกติ
เปิ้นฮักตั๋วเน้อ
จะเล่น roam <laughs> เจอโวคาดจะด้วย เต้นโชว์หน่อย เต้นโชว์ป่าหน่อย
Don't overextend. Get back to farming.
ลมเป็นปลาหมึก ผมเลยต้องมา off ก็เล่นได้แหละ ถ้าไม่เจอฟอร์เรนนะ
Slash and burn.
ลองหน่อย เต้นแย่หน่อย เฮ้ย เราสู้โวขาดได้ เอลหนึ่งก็สู้ได้แล้วเนี่ย เต้นแย่หน่อย
It's lonely at the top. Blade Guard.
สกินวาเลนไทน์นี่เพิ่งได้มาตอนกิจกรรมวาเลนไทน์ใช้ ไป40หัวใจ เอ้ยไม่ใช่หัวใจ
Slash and burn.
40ดอกใจเย็นใจเย็น กำลังโม้อยู่
Enemies missing.
ทำไมมันมาเยอะจัง
Hold on tight.
Enemies missing.
ขอวัดหน่อยสิ เลือดเราไม่ลดเลยว่ะ
In pursuit.
ต้องรอ skill 2
Blade Guard.
นั่นแหละ มันสู้เราไม่ได้เลยว่ะวอลคาร์ด offlane
Dragon and Slayer have appeared. Enemies missing.
เดี๋ยวจะออกก่อไฟก่อนนะ มาเก็บตังค์เลนกลางก่อน mage ไม่อยู่เสร็จเรา
Together, always.
เล่น offlane ต้องดูเลน
Enemies missing.
offlane กับเลนกลาง
Slayer has been defeated.
ถ้า mage เติมล่างแล้วก็มาเก็บตังค์เลนกลางได้ offlane แบบเงาเงา ขอวัดหน่อยสิ เลือดเรายังไม่ลดเลย
Slash and burn.
An enemy has been defeated.
เนี่ย mage ไปเติมเลนล่าง แต่เดี๋ยวเขาน่าจะกลับกลางได้งั้นเราก็ต้องอยู่เลนนี้ต่อ โอกาสมันสู้เราไม่ได้เลยเนี่ย ดูเลือดมัน <laughs> มาเดมาเด ปึ๊บ มาโซนกลางให้หน่อยแล้วก็กลับเลนแบบเงาเงา ป่ามังกร ก็ต้องช่วยป่า
Beware of the brush.
An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated.
ป่ามันมาพอดี ป่าสลิม
Blade Guard. Hold on tight.
Enemies missing.
มาลองอีกสักรอบ
Slash and burn.
<laughs> เลือดเราไม่ลดเลยจ้า เสร็จแล้วไปเติมกลางเติมล่างถ้าเติมล่างได้นะ
I fight for you.
ยังไม่5 นาที
Enemies missing.
An enemy has been defeated.
ป่าอยู่กลางเราต้องเคลียร์กลาง
Double kill.
และกรอบไฟและโบขาดไม่มีทางสู้ได้เลย
Nice assist.
มันไปล่างกันวะ
Enemies missing. Retreat. Enemies missing. Retreat.
Together.
ไม่มีอะไรเล่นแล้ว
Retreat.
เราต้องรีบกลับเลน ถึงเอาเดินไวในน้ำมาก็เพราะแบบนี้แหละเพราะว่า
Blade Guard.
ต้องเดินเติมเลนบ่อย
Ultimate is not ready.
ทั้ง ออฟเลนทั้งโรมมิ่ง
Strike with conviction.
ก็7เท่ากัน เลเวลแทบจะเท่ากัน
Ultimate is ready.
โอ้ย
Strike with conviction.
An enemy has been defeated.
จะไปเติมกลางซะหน่อย
Slash.
อ้าว หมึกใจเย็น
An ally has been defeated.
สวย
Ultimate!
สวย
In pursuit.
ตายไหม
Enemies missing.
เชี่ย
An enemy has been defeated.
เราจะตาย
Attack the enemy.
Strike with conviction.
Elsu. Enemies missing.
มาเติมเลนตัวเองต่อ
An ally has been defeated.
โอเคมันตายไม่น่าจะกัน
It's lonely.
ได้ไม่มีใครมาวะ สลิมมาวะ
Enemies missing.
Your team has destroyed a tower.
นี่มันลูกบอล ตอนบอลโลกนี่วะ
My abilities are on cooldown. Hold on.
มันต้องกันบ้าน โอเค ป่ามาแหลมๆไอ้สองคนนั้นมันเลยกลับ
Enemies missing.
เดี๋ยวอ
I fight for you.
อฟเล่นเงาๆจะดันเลนต่อ สกินวาเลนไทน์แต่เหงา <laughs> เอาขาดมา เราไม่ต้องหนีเราสู้ได้
Dragon has been defeated.
You will be
เราตัด
My
missed.
คลิป
abilities are on cooldown.
แล้วก็
Hold on. I'm coming to help.
ไม่มีอะไรทำเลยวะ
Hang on, I'm on my way.
เดี๋ยวเราไปตัดคลิป ต่อ
Strike with conviction.
Hold on tight.
ตัดคลิปแล้วเราก็ไปเติมสลิมเหรอ
Shut down!
<laughs>
You have defeated an enemy!
Keep an eye on the tower.
Your team has destroyed a tower!
Keep an eye on the tower.
เราต้องรีบไปกันเลนแต่เราตัดคลิปไว้คลิปมันยังไม่ชน ดูจากคลิปเราได้เพราะคลิปจะชนกันตอนหน้าป้อมพอดี เราตัดคลิปมันก็ตัดคลิปได้ Broken Spear แล้วด้วย
Dragon and Slayer have evolved.
เคลียร์คลิปอย่างไว
It's lonely at the top.
มันก็ตัดคลิปเราว่ะ ซุ่มแป๊บ
Enemies missing.
เอาไปตัดคลิปต่อเฮ้ยมันตัดคลิปลึกเลย
I fight for you.
เราเคลียร์ไว
In pursuit.
รอดไหมวะครับ
Slash and burn.
รอดไหม
Ultimate!
<laughs> โดน
An enemy has been defeated.
โอคาโดนน้ำหมึกตาย อนาจใจ
Ultimate is not ready.
เดี๋ยวเราเคลียร์รถเสร็จแล้วก็จะไป
Dark Slayer has been defeated.
ทำอย่าง อื่น
Will be missed. Strike with conviction.
ไม่ทัน ให้เพื่อนเล่นกัน4คนเราเป็นออฟเลนเรา อยู่แบบเหงาๆได้
Ultimate!
Blade Guard.
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์คลิปไวมาก
Everything.
ไม่ช่วยกลาง
Slash and burn.
An enemy has been defeated.
โอ้ยตายเลยเหรอ
Your team has destroyed a tower.
สวย
Onslaught!
ไล่2ป้อมเลยเว้ย3ป้อม
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Breakthrough!
Slash and burn.
You have defeated an enemy.
มันตายได้ไงวะโดนออร่าเรา
Retreat! Retreat!
In pursuit.
Holy Dragon has been defeated.
เจอทั้งวันวอลคาร์ด
Be missed.
<laughs> มา เราเล่น offlane เราไม่ได้ออกของแท้งล้วนเรา ต้องระวังตัวเองนิดนึง มี damage แต่ตัวบางนิดนึง มันเล่นคนละสไตล์กับตอนเล่นโรมมิ่ง
Enemies missing.
นี่ต้องมี damage คอยปิด
I fight for you.
creep แล้วก็
Slash and burn.
คอยวัดฮีโร่กันหนึ่ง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 กับฮีโร่
Strike with conviction.
Enemies missing.
เราดันเลนสูงไว้เขาจะได้ ต้องกลับมารับ
Bloodbath.
แล้วเราก็ไปเติม
I would give you everything.
Enemies missing.
ทันไหมไม่ทัน เชี่ย
Dominating.
ถ้าสี่คนนั้นเราเล่นได้แล้วทีมก็สบายแล้ว
An ally has been defeated.
Enemy Sage Golem
เนี่ยมันต้องมา กลับ
Tower has been destroyed.
has not respawned. Defend the base.
ถ้ามันมาสองแล้วก็ ฉีกนิดนึง ดูสถานการณ์ก่อน
Retreat! Rally for a team fight.
ทีมนั้นมันจะหลอนเลนนี้แล้วเพราะว่า เราดันสูงไว้มัน
Strike with conviction.
ไปบวกกันไกลไม่ได้ต้องกลับมากับมันกลับมากันบ้าง
Hang on, I'm on my way.
It's lonely at the top.
Defend the base.
เราไปเติมกลาง
In pursuit. Slash and burn.
Shut down.
กาลีโดนชัตดาวน์ว่ะ
Retreat!
An ally has been defeated.
เหมือนไฟจะเสีย ตัดเลสกัน
Dark Slayer has been defeated.
Will be missed.
แล้วเก็บนกคอยให้มันส่องแมป เป็นสปายให้เรา โอ้ขาดมันหนีไปล่างว่ะ
I fight
Retreat!
you. Blade Guard.
มัน
An enemy has been defeated.
Hold on tight.
Rally!
มาแล้ว
Legendary!
The big finish. Strike with conviction.
<laughs> ตอนที่มันแปลงม้ามันจะตีดูดเลือด เราไม่ต้องสู้ก็ได้ มันลงม้าสักให้มันหายอมตะก็สู้
Attack!
ครั้งนี้มันก็เสีย ulti แล้วมันจะบวกไม่ได้ ถ้าโวคาดไม่มี ulti ก็
Keep an eye on
ไม่
Crash.
แทบไม่มีประโยชน์เลย
Together, always.
เอากาลี ไม่มีล้างให้นะไม่ใช่ลม
Retreat!
ต้องปล่อยวะโทษทีนะ
An ally has been defeated.
โทษทีนะ
An ally has been defeated.
Keep an eye on Crash.
Your team has destroyed a tower.
เสียกาลีจะได้ป้อม
Keep an on my way.
Lonely at the top.
ได้เกิดใหม่ละ
Keep an eye on Crash. Defend the base.
ขาดมันหนีไปล่างเฉย ให้ไม่นานมา ไม่นานเราก็พอไหว
Infinite Slayer has appeared.
เพราะเรา มีตัดเลือดเราด้วย
Prepare for the final battle.
Fight for you.
An ally has been defeated.
เชี่ยมาเล่นกลางว่ะ เรามา
An enemy has been defeated.
เพื่อนเราน่าจะสู้ได้เรามาดันเลน
Your tower has been destroyed.
ให้มีนามันมานี่ โอ้
Keep an eye on Slayer.
ถ้าอย่างนี้ต้องหนี <laughs> ใจเย็นพี่หนู โอ้ย
Strike with conviction.
Happy Happy Lunar New Year ใจเย็น ใจเย็น mage มาด้วยเหรอ แหม Mortos คือนักวิ่ง
Attack Slayer. I'm coming to help.
Hold on tight.
ต้องการป้อมต่อนะวาร์ปไม่ได้ ตีดากันแล้ว
Infinite Slayer has been defeated.
สวย
Will be missed.
เมื่อกี้มันตามเรา3ตัวเพื่อเรามีเวลา ไปเล่นเลนอื่นได้ฮะ ออฟเลนเงาเงา เลือดรีแล้ว
Enemies missing.
เราต้องดูแมปด้วยให้มันโผล่หรือเปล่ามันหรือว่ามันจะมาดักเรา
In pursuit.
เพราะว่าเราออฟเป็นเราอยู่คนเดียวอยู่แล้วมันจะมาดักเราบางทีอ่ะ มันต้องดัก2ดัก3อ่ะ คราวนี้เราไปเติมกลาง
Legendary!
อุ้ยไวโอโหดจัง มีอะไรเล่นบ้าง อึ๊บ ลูกบอล เชี่ยโคตรแรงเลย
An enemy has been defeated.
With conviction.
ออฟเลนไม่ค่อยมีของกันเวท
Ultimate is not ready.
น่าจะจบแล้วเนี่ยมีดาร์กใหญ่
Your team has destroyed a tower.
น่าจะจบ
Finish.
ตีโคตรแรงเลย โอเค
An enemy has been defeated.
จบแบบชิวๆ โอเคขอบคุณครับ บ๊ายบาย
Victory!